ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมนะฮะเกมเมอร์โวนะฮะวันนี้เราก็อยู่ในเกมของ ARK Monster นะครับผมก็อยู่ใน อี พี ที่สองกันแล้วนะครับผมอ๋อ เราถึงไหนแล้ววะผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ <laughs> อ่าอันนี้ผมล้อมเหล็กไปแล้วสิบแปดเหล็กแล้วครับผมสิบแปดอันแล้วสิบแปดท่อนสิบแปดอะไรเออ เราก็จะมา craft smithy โต๊ะ smithy นะครับผมใช่ป่ะ โอ้ขาดหนังครับผม raptor น่าจะมีเยอะนะผมไปล่าเยอะอยู่นะโอ้โห เยอะเกิน โอเคเรา craft smithy มานะครับผม อ๋อ เราตั้งไว้ตรงนี้ โอเคครับผม เราจะ craft ของเรื่อง pickaxe ก่อนนะครับผมก็ มีไม้ ไฟเบอร์ ใช่ป่ะไม่หนังด้วย ใส่หมดเลยเอามาครึ่งหนึ่งครับผม นะครับนี่สองอันนี้อันนี้ขาดน่าจะเป็นเหล็กครับผม เราจะทิ้งสองอันนี้ไปเลย นี่เอามา อ๋อ pickaxe ขวานเหล็กอืม โอ้โหเราตอนนี้เราจะไปฟาร์มเหล็กได้แบบเยอะขึ้นนะครับผม ดูอำนาจของมันสับรถตายด้วยครั้งเดียวครับโอ้โหเก่งเกิน เหล็กก็จะอยู่ประมาณแบบ ประมาณหินแบบหินอยู่ริมๆแล้วจะเป็นหินแบบใสๆกลมๆนี่ก็ มันเป็นหินที่แบบ drop เหล็กเยอะมากครับผมอืมพูดจริงๆอ่ะ จริงๆนะครับเนี่ยดูครับ เนี่ยต้องสิบครับผมเดี๋ยวเราจะไปเคาะหินพวกใหญ่ๆนะจะได้กี่ก้อน โอ้โหให้หนึ่งเห็นไหมครับถ้าเป็นหินก้อนเล็กผมว่าก็ได้ประมาณสามขึ้นนะที่จำไม่ผิดอืมใช่ครับผม แต่ผมว่าหินแบบอยู่ริมๆนี่ได้เยอะกว่าครับผมดูดิ ใส่เนื้อเน่าไป ครึ่งหนึ่ง นี่ก็แบ่งมาครึ่งหนึ่งใส่นี้ โอ้ narcotic ผมครับต้อง เยอะขนาดนี้แล้วเนี่ยจะไม่ได้นะเนี่ยครับ เออเดี๋ยวผมโอเคเราครับ narcotic กัน ไปลืมใส่เบอร์รี่ โอเคครับผม อ๋อเอามาเยอะห้าสิบอันดีครับผมเอามา เลยครับของเรื่องอ่าธนูครับผม โอ้โห เยอะนะ ห้าอัน ห้าอัน มันขึ้นเท่าไหร่อ่ะผมไม่รู้นะ ได้สิบลูกเองอ่ะ เอาก็เอาครับ ทำใจนะครับอืม ทำใจนะครับเนี่ย โอเคธนูมาแล้วผม โอ้ยแทงครั้งเดียวหักเลยเหรอ เอาหนังมาก่อน แล้วเราจะไปเอ่อผมจะไปจับเอ่อเทอราโนดอนครับผมอ๋อเพื่อเอาไว้บินนะฮะผมว่าจะขึ้นเขาไปหาคริสตัลสักหน่อยครับผมโอ้ยแสบตาอ่าฮ่าใช่ไหมใช่ไหมใช่ครับผม แต่ผมต้องการได้ไปเยอะมากขอ ขี่ไปได้พอครับผม โอ้โหมันอยู่สูงว่ะ เอาไม่ได้ครับอืมเราลองหาตัวต่ำๆนี่ไง เลเวลเอ่อยี่สิบแปดครับผม เดี๋ยว เฮ้ย เอาตัวใกล้นี้ก็ได้ครับผม เอาเลยก็เอาไปเถอะ ปังเรียบร้อยสากกระเบือฟาดครับผม ปั๊บ ปั๊บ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 สลบไปโอ้ยเฮ้ยหนีตัวอะไรมา อย่านะ นี่หนีตัวอะไรมา เออหนีเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผมเดี๋ยวปล่อยให้หิวไปก่อน ตัวนั้นตัวนั้นอยู่ไหนวะมันลงแถวนี้ไม่ใช่เหรอ จับสองตัวก็ได้นะครับ ลงมาสิคะ ลงมาสิไอ้น้องไอ้เด็กน้อย ลงมานี่โดนว่าจะปลาโดนปะว่าแสบตานี่จะปลาโดนได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้ยดูสิบสี่ ไม่พลาด โอ้ย อืม ไปไกลอย่าเพิ่งจับก่อน อืมโอ้มืดเขียวหมดแล้ว โอเคสลบมามาเคลียร์ตัวตัวตัวมาอยู่ไหนดิโลฮะ มาเคลียร์ดิ อะไรวะ มาเคลียร์ดิมาเคลียร์ดิมาเคลียร์ดิมาเคลียร์หน่อย หึทำกลางทำกลางทำกลางเอ้ยน้อง อย่ามาทำกลางนะ สี่อันก็อยู่ครับผม ตื่นยังลูก โอเคตื่นแล้วพนักงานตื่นแล้วผมแล้ว เลเวลสามสิบเก้าเว้ยตัวนั้นตัวนั้นเลเวลอะไรเลเวลอะไรเลเวลร้อยไหมถ้าร้อยผมเอา อืมเป็นเจ็ดไม่อยากได้ ลองจับก่อน เราจะ passive มานะครับ โอเค passive เพื่อการบินหนีนะ เลือดมันน้อยจังอะน้ำหนักน้อย ห้าร้อยก่อนแล้วกันน้ำหนัก stamina น้อยมากครับผม อ๋อซารานดอนนี่ เรียนรู้มายังเนี่ย T T R เชอร์เทอเรียนรู้มาครับผม เทอราโนดอนขาดเอ่อเคราตินนะผมเราไปเอาเคราตินอยู่บ้านก็ได้ครับผมห้าสิบหกขาดขาดขาด ยังขาดอยู่นะ raptor มีไหมอะเคราตินอะโอเคราตินมีอยู่โอเคพอดีครับผม ครับได้ อ่าดีดีอยู่ครับเราจะขึ้น บนกันเลยครับผม stamina นี้ไม่น่าพอครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนโดนโดน ดีมาก raptor พอไหม โอเคพอได้อยู่นะ เดี๋ยว stamina จะลดเร็วนิดนึงนะเนี่ยเดี๋ยวเราจะฟาร์มเวลกันก่อนแล้วกัน เออเดี๋ยวหาก่อน หาตัวฟาร์มเวลก่อน นี่ตัวนี้ นี่ด้วยตัวฟาร์มเวลครับผม นี่โดนโดน เอ่อเราจะเอาไปเรื่องของ damage ก่อนนะครับ เพื่อให้ฟาร์มให้ง่ายกว่านี้เนาะ น้ำเลือดเอา stamina โอ้โหขึ้นน้อยมาก เอาไปชมผมจะอัพกี่ปีวะเนี่ย โอ้ย map กำลังรีผมถ้ากระตุกก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมเพราะ map กำลังรีเนาะเพราะเรายังไม่เคยมาที่อย่างนี้ครับผมนี่จะกระตุกเป็นพิเศษเพราะว่าเป็นที่แบบใหญ่มากผมนี่จะเป็น map ใหญ่ละมีตัวเกิดเยอะโอ้โห ว้าว สุดยอดไปเลยครับ เราเห็น monster ไหมครับท่านผู้ชมโอ้โห อืม น่ากลัวจังเลย อืมน่ารักจุงเบย เออ ไปดีกว่าครับผม เราอย่าเพิ่งไปสะกิดมันนะตอนนี้ผมยังเล่นมาผมยังไม่เคยผมไม่รู้นะว่าแบบตัวไหนมันจับได้ไม่ได้คือมาเล่นแบบเพียวๆแบบไม่ได้ศึกษาเลยนะครับผม โอเคนะฮะแต่ว่าเคยศึกษาก็เคยนะแบบไปดูของเรื่องของพี่บอลนะครับผมพี่บอลใครรู้จักก็พี่บอลเกมเมอร์ครับ บี จี แซด ครับผมน่าจะใช่นะ พี่เขาเคยทำเรื่อง monster ผมก็ติดตามอยู่นะฮะแต่ตอนนี้น่าจะไม่ทำน่าจะทำเรื่อง ARK อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้วผมไม่ได้แบบไม่ค่อยได้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ดูแล้วฮะ อ่าแต่ก็ถ้าเป็น เอฟ ซี ก็ยังเป็น เอฟ ซี อยู่เหมือนเดิมนะผมก็เป็นเกมเป็นคนที่แบบผมเป็นคนดูเป็นแบบคนพูดยังไง เป็นคนแบบที่เล่นเกม ARK ที่สนุกที่สุดที่แต่ตั้งแต่เล่นมาตั้งแต่ดูมาครับผม อ่าต่อไปก็ลงมาก็พี่แป้งผมก็คือพี่แป้งซีบิงนี่ก็จะเป็นแบบทำแบบเกี่ยวคล้ายๆแบบเนื้อเรื่องนะครับผมคือสนุกมากจริงนะฮะคือภาค พี่แป้งแบบพากย์หรือเสียงเอาเสียงพวกไดโนเสาร์ไปเอาเสียงตัวเองไปพากย์ให้กับไดโนเสาร์ตั้งชื่อคือแบบมันดูแบบมีมิติแบบมิติแล้วน่ารักฟุ้งฟิ้งมากครับผมอืมคือเป็นแบบอีกแนวนึงแบบทำให้คนสนใจครับก็คือแบบผมชอบมากจริงครับผมคือคิดได้แบบสุดยอดครับผม อ่า โอ้โหปลดล็อกอะไรเนี่ยปลดล็อกความสำเร็จในการขึ้นเขาเหรอ อ๋อเราจะ โอ้ยอย่าตกนะ นะเขาเก็บอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะผมจำไม่ได้แล้วนะ เอ่อ obsidian อ่าใช่ใช่ป่ะถ้าถ้าผิดนี่กูอายเลยนะ น่าจะ obsidian นะฮะอ่า เราจะเก็บไว้ในตัวเอาน้ำมันเก็บไว้ด้วยก็แล้วกัน อันนี้ด้วย ไอ obsidian ตัวละครหิวง่ายมากฮะ ก็คือถามว่าถ้ามีคนถามว่าเออมีคนหนึ่งในเพจถามว่าพี่ถ้าพี่แบบเล่นพวก ARK แบบถ้ามีโอกาสเล่นกับพวกนักแคสเกม ARK แบบดังๆพี่อยากเล่นกับใครนะฮะผมก็ ตอนจริงผมรู้จักกับพี่บอลคนเดียวนะกับพี่คนหนึ่งคือดูอยู่นะแต่แค่ดูแบบ ดูแบบดูเผินๆครับผมไม่แบบดูแบบจนเจาะลึกนะฮะแต่พี่บอลนี่แบบดูเจาะลึกมากแบบดูทุกตอนนะฮะแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ดูครับก็เรื่องกับโตขึ้นมีความรับผิดชอบมากขึ้นในการเรียนนะครับผมอืม แบบ <laughs> ตั้งแต่ขึ้นม.ปลายผมก็เรียนหนักมากครับผม ไม่เหมือนม.ต้นเลยนะฮะ โอเค เราจะเอาให้หมดเลย โอเคผม ผมก็พยายามคิดว่าแบบเสาร์อาทิตย์เราจะลงคลิปแค่สองคลิปดีไหมเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะผมแต่ดูก่อนว่าแต่มันไม่มั่นคงก็แบบยังไง บางทีวันเสาร์บางทีวันจันทร์ศุกร์ผมก็ต้องไปเรียนครับ ก็คือตอนตอนคือผมสามารถ cast เกมได้แต่มันยังไงมันดึกผมจะไม่สามารถส่งเสียงพูดดังๆแบบนี้ได้นะครับผมอ่ะนี่คือข้อเสียแต่ไม่รู้ทุกคนจะชอบหรือเปล่าครับคือแบบพูดแบบ acting แบบอะไรอย่างงี้ไม่ได้แบบตะโกนอย่างเงี้ยไม่ได้ผมเพราะทางครอบครัวผมจะหลับกันนะครับผมก็ห้องผมไม่ใช่ห้องแบบ เอ่อที่เก็บเสียงก็แบบห้องธรรมดาผมไม่ได้เก็บเสียงเนาะอืม โอเค ก็ทุกคนเข้าใจแล้วผมที่ผมลงคลิปอาทิตย์ละคลิปหรือสองสองสามอาทิตย์คลิปหนึ่งเดือนละคลิปอย่างนี้ก็เขาอันนี้เดือนละคลิปก็คือมันเวอร์ไป มันก็คืออย่างนึงก็คือย้อนตรงก็คืองานเยอะสอง มีความขี้เกียจ <laughs> นี่คือใช่ความจริงครับผม อืม นี่ บางคลิปบางอันก็ อัดคลิปไว้แต่ไม่ได้ตัดครับผมอ่านี่คือ เอ้ยอันนี้เราจะเจ็บไหมอ่ะ เจ็บอยู่มั้ง จะเอ๋โอ้โอ้เจ็บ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  <laughs> ไม่น่าเล่นเลยอุ้ยตรงนั้นคืออะไรวะน่าสนวะ เราเราจะบินได้คือเราจะบินขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับตอนนี้ ขึ้นอยู่แล้วมั้ง โอเคโอ้สมัครสบายเลยตอนนี้ยังได้อีกเยอะครับผม ยังได้อีกเยอะยังได้อีกเยอะเลย โอ้ อันนี้คือที่เลือกบอสนะใช่ นี่คือ artifact ต่างๆครับผม น่าลองไปหาจัง ไปที่ไหนนี่มีอะไร ฮะ ไม่มีอะไรเลยเหรอ <laughs> โอ้ตายแล้ว มันหลอกดาวนี่หว่า เอาซีเรียสเอามาเยอะเราจะแน่เราเราขนไปรู้จะเอาให้หมดแล้วผมเพราะว่าจะได้ไม่มีอะไรตกค้าง คายอืม อืมโอเค เอามารวดเดียวให้หมดเลยจะได้ไม่มาหาอีกครับผม ไม่เสียเวลามาหาอีกเอาเยอะๆ เอาให้หมด โอเค เอาสองสามพันอ่ะเผื่อไว้ เฮ้ยแล้วก็ขาวนี่คืออะไรวะ ไม่อยากรู้อ่ะ จำไม่ได้นะ มันคืออะไรอ่ะขุดได้เปล่าเฮ้ยตกเลย อืมโอ้ยขึ้นไปดิ ไอ้ ขุดได้ไหมไม่ได้ครับผมไม่เป็นที่ประกอบฉากเฉยๆมั้ง อืมแล้วก็เป็นแร่ขาวอะไรแบบนี้นะครับ ไม่ใช่แล้วนี่อ่ะโอเคเราก็ได้เยอะนะเหล็กสองพันคริสตัลก็เยอะแล้วนะ ไหนดูดิผมเรียนรู้อันนี้มายัง ขายเอาเอามาก่อน โอเคครับมาอันหนึ่งครับผมเก็บ อ่า ทำไมผมจะคราฟนี้เพราะว่า ผมลงมดเรื่องของเอ่อ ถ้าสองนี้มันจะเห็นนะครับเห็นแบบหลอดเลือดและก็ค่าสลบนะครับผมว่าจะจับหรือไม่จับไม่ได้อุ้ยตัวนั้นเท่ว่ะ ตัวอะไรมังกรโอ้โคตรเท่ครับน้องๆสักวันจะเป็นของเราครับผมเอ้าผมลงมาไปแล้วหรือหรือไม่ได้ลง อ้าวอายคนนะเนี่ย อายคนนั้นเนี่ยไม่ลงหรือเปล่า เออน่าจะไม่ได้ลงครับ หลังจากที่เราฟาร์มของเสร็จนะครับก็ มาเอาของครับที่จริงคลิปนี้เป็นคลิปต่อจากเมื่อวานนี้ครับผมเมื่อวานนี้คือผมทำแค่นั้นก็มันหลุดนะฮะแล้วผมก็ หลับแล้วก็ผมมาต่อที่นี่แล้วผม <laughs> คลิปผมหลับผมต้องอัดตอนคืนนะผมโอเค ผมก็หลอมเหล็กไปที่เรียบร้อยผมฟาร์มของอะไรเรียบร้อยผมแล้วก็ดำนาคติกเรียบร้อยครับผมอ่าทำคติกรอนั่นเองครับ โอเคแล้วเนื้อเน่าที่ผมได้ผมผมแยกผมแยกไว้แล้วก็ เอาไว้แบบนี้ผมที่เราแยกไว้ก็ทำให้ร้อยมันเน่าครับผมอ่า โอเค แล้วก็ทำนาคติกเพิ่มครับผมโอเค มา อ่า มีคลิปผมทำเพราะมีน้องคนหนึ่งฮะที่บอกว่าอยากดูอาร์คครับผมก็ผมทำให้แล้วครับที่จริงผมทำไปแล้วนะฮะแต่อัดไม่เสร็จนะครับผมก็ไปตอนแรกว่าจะอัดต่อแต่รู้สึกว่ามันอาร์คมันจะอัปเดตนะครับผมผมขี้เกียจรอเลยไปทำ Minecraft Pixelmon นะครับผม อ่าโอเคครับ ขออภัยที่ ที่ห่างหายไปนะที่ผมผมบอกน้องว่าจะอัดคลิปภายใน สองถึงสาม วันจริงๆก็วันนี้วันที่สี่ละผมว่าจะอัดคลิปวันนี้แล้วก็รีบตัดต่อคืนนี้แล้วก็น่าจะลงพรุ่งนี้เช้านะ จะรีบทำให้เสร็จครับผมถ้าทำเสร็จนะฮะ โอเค เราเดี๋ยววันจะคราฟชุดด้านของเอ่อบูบูลีผมตอนนี้ผมคราฟเกาะมาที่เรียบร้อยผมต่อไปเราจะคราฟกางเกง แล้วก็หมวกครับผมรองเท้าและถุงมือ แล้วก็กรงเล็บ อันนี้ที่บินด้วยขาดไม่ได้เลยครับผม อ่าเราจะใส่ชุดกันเลย โอ้โอ้ โอ้ อันนี้ก็ลากใส่ผมรองเท้ารองเท้านี่น่าจะครบเซตแล้วอืมหล่อขึ้นเยอะเลยครับผม พวกอันนี้เราก็ทิ้งนะฮะ ไม่จำเป็นแล้วครับผม โอเคครับอันนี้เราจะเอาไว้เลขนี้ครับผม อ่าก็อันนี้ก็เอาไว้ตรงนี้ผมอ้าวผมลืมบอกไปฮะอันที่เราเอ่อ ที่ผมลงมอดด้านถ้าใช้นี่จะส่องพวกเห็นค่าสรุปและเลือดครับผมมันใช้ไม่ได้เพราะว่าอันนี้เป็นของตัวธรรมดาไม่ใช่ของตัวมอดผมผมแบบผมผมคิดอยู่ทำไมทำไมไม่ติดครับผมของตัวมอดผมน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ของตัวมอดอ่าอันนี้คือของตัวธรรมดาครับผม ของ ของตัวมอดเขียนว่าซุปเปอร์อะไรสักอย่างนี่ผมอ่าผมอ่าน spy card หรือเปล่านะที่ผมอ่านผิดขออภัยด้วยผมน่าจะนะ super spy card หรือเปล่านะน่าจะถ้าผิดขออภัยด้วยครับผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษทำถ้าอ่านไปก็คอมเมนต์ใต้ด้านล่างเลยครับผม วิธีทำซีเมนต์นะฮะเราก็ต้องใช้ อ่าเคราตินกับแก้วครับผมอ่าแล้วก็หินนะฮะโอเคเราเราต้องการแค่สิบอันนะครับผม นี่ได้แล้ว โอ้ไม่ได้ narcotic มาผมผมผมลืมนะผม narcotic เก็บ narcotic ก่อนครับผม อ่าเราจะ craft ได้ธนูครับผมเพื่อไปจับสัตว์ได้แค่หกลูกเองเหรอ อืม เออขาลูกธนูได้ต่อได้ได้อยู่ครับผม เอาจัก ยี่สิบห้าก็พอครับผม มาได้อีกได้อีกเก้าได้อีกเก้าดอกครับผม โอเค ถือว่าดี เราจะเก็บของก่อนของเยอะ เหล็กที่น่าจะเก็บไปเลยครับผม ต่อไปก็อันนี้เอามาอันนี้เก็บ อืมน่าจะมานี้ครับผม ไม่น่าขาดอะไรละอ่า เรามีอยู่ยี่สิบยี่สิบหกลูกครับผม ใช่ไหม น่าจะใช่นะโอเคเดี๋ยวเราลาก โอเค มาผมพร้อมแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอครับอุปกรณ์ป้องกันตัวสักอีกสักหนึ่งอย่างครับผมเพื่อในการโจมตีนะ โอ้ยกระตุกมากอืม ถ้ากระถ้าตุกหรือค้างขออภัยเพื่อนผมก็คือแมปเพิ่งโหลดนะฮะอ่าก็คือคอมช้ามากตอนนี้ครับผม อืม ผมจะเข้าเป็นด้านของอ spear ครับผมคือหอกเหล็กนั่นเอง โอเคมา โอเคพร้อมครับผมอืมน่าจะ สุดบอกเลยสุด มา ขอจับเอ่อถ้าไปข้างหน้าทำไมกระตุกขออภัยผม นกตัวนี้เหรอผมไม่รู้มันจับได้หรือเปล่านะผมขอดูก่อนนะผม ไหนล่ะ ทำไมรู้สึกส่องไม่ค่อยไกลยังไงไม่รู้ฮะ อืมอืมจะกระตุกนิดหน่อยครับผม raptor แล้วไอ้นกตัวนั้นล่ะ ผมตามฝากไว้เป็น monster ไก่ไม่ใช่นกดิไก่เออ monster ไก่ ตรงนี้จะมีสัตว์เยอะนะฮะ ป่าดงดิบแบบนี้จระเข้นั่นไงครับผม เราเจอ monster ครับผมมันอยู่เยอะเกินอ่ะเราจะล่อมายังไงดี ผมก็อ้ำนกตีแรงไปแล้วซะด้วยอืม ผมขอส่องดูก่อนมีค่าสลบหรือเปล่านะฮะ ตัวข้างหน้ามีค่าสลบครับผมอยู่ที่หมื่นสี่เลยว้าว ตัวนี้อยู่ที่ มองไม่ได้ไกลเกินเหรอ เอาไปใกล้กว่านี้ครับผม เท่าไหร่ เฮ้ยกระตุกกระตุกอย่าเพิ่งกระตุก ไม่ขึ้น วัด เฮ้ย ทำไมไม่ขึ้นอ่ะบั๊กเหรอ นี่ไงนี่ไงขึ้นละขึ้นละหมื่นห้าครับผม อืม จะเอ๋มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาดิมาดิครับ อุ้ยปล่อยพิษได้ด้วย อืมถ้ามันทำเราสลถ้ามันตีเราสลบนี่เราแพ้นะเนี่ย ถ้าเราผมไม่ได้ สลบไหมอ่ะ มานี่มามานี่มา มาที่ราบๆเรามาที่ราบๆเราล่ะ เราต้องมาที่ที่ราบๆมาโอ้ยวิ่งช้านะครับผมว่าเราได้เปรียบนะเนี่ย เราได้เปรียบชัวร์ครับ เฮ้ย ผมจะลงมาต่อยจากที่สูงดีกว่า ใช่ใช่ใช่แบบนี้โอ้ยอย่าเพิ่งหันหนีดิ กลัวมันตายอ่ะ damage เราก็แรงนะอุ้ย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 ติด bug อุ้ยตายเรานี่ตายแน่อืมเกือบ ผู้ชมครับเกือบ ไหนตามไหมผมจะหนีว่ะ ไม่หนีเว้ย มานี่ไอ้น้องนี่โดน <laughs> ยี่สิบเจ็ดนัด มายิงไม่พลาดสักนัดเลย แป๊บนึง อย่ามือสั่น มัน โดน อย่างนี้แหละ เลยโดน โดน โดน ถ้าไม่สลบนะ โดนสากกระเบือแน่บอกเลยไอ้หนู ไอ้หนูอย่าดิ้งไอ้หนูอย่านิ่ง ไอ้หนูอย่านิ่งโดนอยู่ ยังโดน ทุกเม็ดทุกเม็ด อุ้ย ไม่โดนโดนได้ไงโดนได้ไงก็ไม่รู้ครับผม อุ้ยเจ็บว่ะ โอ้ยมันหนีมันหนี ไม่หนีเว้ย ตามออกเลย โอ้ยกระตุกเพิ่งกระตุก นี่โดน สลบครับผม อ่าเลเวลยี่สิบแปด โอ้โห damage เท่าไหร่แค่สองร้อยเลยนะ ที่เราเกือบตายแล้วผมกินเนื้อไหม มันกินอะไรอ่ะ พืชเหรอ ทำไมทำไมกินพืชผมก็ไม่รู้ว่ากินอะไรแล้วเนี่ย พืชไหมไอ้พืช ฮะหน้าตามึงกินพืช เฮ้ย เป็นไปไม่ได้ ดูครับท่านผู้ชม นางงี้นะนะกินพืช โอ้โห ค่าแบบสามได้ครับผมตอนนี้เลเวลสี่สิบเอ็ดจากยี่สิบแปดครับผม อุ้ยมืดแล้วเฮ้ยกำลังจะรีวิวเลย เพิ่งมืดดิอุ้ยมีไฟด้วยดีเหมือนกันนะอุ้ยมีไฟอยู่ตูดด้วยเหรอ เดี๋ยวนะ อุ้ยขี่ได้ครับผมอ่าอุ้ยเท่นะเนี่ยเท่อยู่เท่อยู่ คลิกซ้ายผมเป็นการกัดคลิกขวา อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะฮะ ฟาร์มได้ด้วยตัว C มีไหมถ้า C ถ้า Z X V ไม่มีครับผม ท่าซีมีนะขอดูท่าคลิกขวามันเอาตูดโจมตีเหรอ อุ๊ยโอ้ใช่จริงด้วยวะ โอ้ฟาร์มเนื้อไม่ได้ครับผมอืม แต่ว่าจะวิ่งช้าไปหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเราจะให้อาหารหน่อยว่าโอ้ยกดผิด อืมกินไปกินไปดีเลือดดีเลือดหน่อย โอเค ถ้าใครมี mod แบบแบบใช้ยาเป็นเลือดแล้วใช้ปุ๊บเต็มปั๊บอย่างเงี้ยถ้าใครมีทิ้งลิงก์ให้ผมหน่อยครับผมไม่รู้หมาไม่เจอจริงๆครับผมถ้าใครมีก็ทิ้งลิงก์ mod ให้ผมด้วยก็ดีแล้วผมจะเป็นจะเป็นการขอบคุณอันนะครับ มันเป็นการสนับสนุนผมที่ดีมากที่ให้ให้ผมทำคลิปแบบสนุกมากยิ่งกว่านี้ผมมีไฟตรงนี้ว่ะดีนะเนี่ยไม่ต้องแบบถือโคมไฟด้วยดีนะ เออเดี๋ยวลองกัดดิเลเวลเท่าไหร่อ่ะ ปั้งโอ้โหเลเวล ถามว่าพวกกินพืชฆ่ามีข้อเสียไหมก็มีนะเช่นแบบเราฆ่าเอ่อมันมีไฟด้วยนะไม่มีแบบ skill ปล่อยพิษปิ้วอย่างงี้วะ <laughs> นั่นแหละ ถ้าเราฆ่าพวกตัวใหญ่แบบนี้คือเป็นตัวฆ่าพืชเราเราไม่สามารถกินเนื้อได้ฮะมันมันจะติด bug ครับผมเราต้องเราต้องลงไปขุดเนื้อออกให้มันนะ นี่คือข้อเสียเลยนะ อ๋อผมจับอีกตัวหนึ่งมานี่เหรอ เอ้ยลืมเลยเนี่ยผมลืมเลยจริงๆเนี่ยไปตามมา ว่าตัวนี้เลเวลเยอะว่ะอืมตายไป โอ้คลิปนี้ เฮ้ยฝนตกดีจะทำคลิปโอ้ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะเล่นตัวนี้ให้ดูผมแล้วก็ไปจับเอ่อ ไปจับพวกเอ่อ monster นะฮะใครชอบ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ให้ผมให้ผมทำคลิปต่อไปโอเคนะผมโอเคสวัสดีครับถ้าใครยังไม่กดกระดิ่งก็กดกระดิ่งนะเพื่อคลิปใหม่มาจะได้แจ้งเตือนให้ทุกคนนะครับผมก็ถ้าใครกดกระดิ่งแล้วถ้าคลิปยังไม่ขึ้นก็กดยกเลิกกดกระดิ่งแล้วกดใหม่นะผมคลิปก็จะแจ้งเตือนตามปกติครับผม